ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่อง Takamine ตัวนี้เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะฮะพอดีว่า ผมลงคลิปไปนะฮะแล้วก็ใน Facebook ก็ได้ประกาศขาย ตัวนี้ไปแล้วนะครับ นี่คือ Takamine พี ที หนึ่งศูนย์หก นะฮะเป็น รุ่นพวกนี้ถ้าท่านใดที่เล่น Takamine ก็จะรู้ว่ามันเป็น Made in Japan นะฮะ ก็คือหลายหลายท่านก็ถามมาว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง สภาพก็คือเอาให้เห็นกันชัดๆนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะอันนี้ รอยด่างๆพวกนี้เนี่ย ตรงไหน อาจจะเป็นรอยเหงื่อรอยอะไรนะที่ผมเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้คือถือว่าสวยงามมากนะครับ สวยงามแล้วก็ภาคไฟฟ้านั้นสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบนะฮะ ผมลงขายไว้ก็ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาสอบถามราคากันได้นะครับ ตัวนี้มี hard case นะฮะเป็นเคสแข็งของมันเลยนะฮะ ขายพร้อมกันไปด้วยนะฮะไม่ได้ไม่ได้แยกขายนะครับ ก็คือ ของมันมายังไงก็ขายอย่างนั้นนะฮะอยากจะเล่านิดหนึ่งพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะฮะทักทายมาถามทักมาถามว่าถ้าเราจะซื้อ Takamine ที่มันเป็นรุ่นรุ่นเก่าพวกนี้นะครับ กับ Takamine ที่มันผลิตใหม่ๆ ทุกวันนี้ซึ่งราคามันใกล้เคียงกัน นะครับเขาก็ถามว่า มัน แตกต่างยังไง ควรจะเลือกแบบไหนดี ผมต้องเท้าความก่อนว่าไอ้เรื่องของการที่จะ พูดถึงเรื่องของ ความแตกต่างระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยผมผมคงไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ไม่กล้าที่จะ ฟันธงได้ขนาดนั้นนะฮะ ผมผมสำหรับผมแล้วเนี่ยผมชอบพวกกีตาร์รุ่นเก่าพวกนี้มากกว่าเพราะอะไร หนึ่ง งานผลิต รุ่นพวกนี้ผลิตที่ Japan ผลิตที่ญี่ปุ่น Made in Japan ทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้น คิว ซี ของ Japan เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วยิ่งเป็น งานสมัยก่อนของญี่ปุ่นเนี่ยเขาแทบจะ handmade ทั้งตัวด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของ คุณภาพของสินค้า แต่ทุกวันนี้ฐานการผลิตของ Takamine มันอาจจะไปอยู่ที่จีนบ้างที่อินโดนีเซียบ้างเราก็ไม่ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะ ไปผลิตที่ต่างประเทศแล้วนะฮะ Made in Japan ก็จะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นรุ่นที่มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็น high-end ของมันอะราคามันก็จะสูงเป็นเป็นหลักแสนไปแล้วนะครับ แต่ถ้าหลักหมื่น หมื่นสองหมื่นสามหมื่นนี่ผมว่าน่าจะฐานผลิตน่าจะไปอยู่ที่จีนมากกว่านะครับ อันนี้ถ้าพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมชอบงานวินเทจ พวกนี้มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเลือกด้วยว่า เอ้ยกีตาร์ที่เรา อยากได้เนี่ยมันก็ต้องดูในสภาพที่มัน สมบูรณ์นะฮะใช้งานได้อีกยาวๆนะครับอย่างตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเฟด เอยอะไรเอยยังไม่สึก ยังไม่ยังไม่ยังไม่ต้องกังวลนะฮะในอีกหลายปียังไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ ถ้าใครที่เอาไปเล่น หากินร้องเพลงตามกลางคืนร้านอาหารนี่ใช้ได้อีกยาวๆนะครับถ้าเราจะซื้องานวินเทจหรืองานเก่านะฮะ หนึ่งผมเน้นเลยว่า Made in Japan เนี่ยยังไงก็ Made in Japan นะฮะ สองก็คือความ ความคงสภาพ นะฮะก็ขอให้มันสวยงามหน่อยก็แล้วกันนะฮะอย่าให้มันเยินจนแบบ โอ้โหเห็นแล้วว่า หยิบมาเล่นทีก็รู้สึก เคืองใจทีอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ ซื้อเสียเงินทั้งทีราคามันก็ใกล้ของใหม่อยู่แล้วนะฮะเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ของใหม่ แต่เราก็ต้องได้ของที่มันมีคุณภาพหน่อยแล้วก็ราคาราคา สภาพมันสวยหน่อยนะครับ อันดับต่อไปก็คือ คุณภาพของเสียงเนี่ย ถ้าเป็นโปร่งไฟฟ้าเนี่ยเราจะต้องยิ่งคำนึงถึงว่าเฮ้ยมันยังมันยังโอเคไหมนะฮะเพราะว่าบาง บางบางตัวเนี่ยที่เขามาขายมันก็เสีย ผมก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่าเราไม่มีความรู้ทางด้านช่าง แต่บางคนเขามีความรู้ทางด้านช่างเขาอาจจะซื้อมาแล้วก็มาซ่อมเองได้นะ ซึ่ง ภาคไฟฟ้าของ Takamine มันก็ไม่ได้ถูกนะฮะ ถ้าเราจะซื้อมาเปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ก็คำนึงถึงแค่นี้แหละนะครับรูปลักษณ์ว่ามันยังโอเคไหมการสวยงามแล้วก็ คุณภาพมันใช้งานมันยังคงอยู่กับเราได้อีกนานไหมนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเรื่องของเสียงนะครับตามความรู้สึกของผมนะก็อยากจะแนะนำแบบนี้มากกว่านะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะครับเสียงผมผสมเอฟเฟกต์นะฮะ เอฟเฟกต์ก้อนที่ผมมีอยู่นะฮะก็มีทั้งเอฟเฟกต์กีตาร์โปร่งแล้วก็เอฟเฟกต์กีตาร์ไฟฟ้าผสมกันไปนะครับถ้าใครอยากจะรู้ว่าผมใช้เอฟเฟกต์อะไรก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมรีวิวไว้นะครับ จะใส่คอรัสเพิ่ม ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับสนใจก็ ทักมาสอบถามราคากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ แบ่งปันความรู้กันพอนิดๆหน่อยๆนะฮะอย่าเรียกว่ามา สอนเลยนะฮะเรียกว่ามาแนะนำกันดีกว่านะครับก็ฝาก กดติดตามฝากกด Subscribe นะฮะตอนนี้ยอด Subscribe ก็พันกว่าแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามนะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องราวของการออกไปแคมปิ้ง camping car นะครับผมทำรถแคมปิ้งไว้นะฮะก็ฝากติดตามด้วยมีทั้งดนตรีแล้วก็ adventure ด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับเรื่องราวที่ญี่ปุ่นมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ